สวัสดีครับผม Ballow ครับผมวันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการทำอาหารอิตาเลียนนะครับที่ทุกคนรู้จักกันดีนั่นคือคาโบนาร่าครับผม ขั้นตอนแรกที่เราจะทำในวันนี้ครับตามหาวัตถุดิบกันก่อนเลยครับผมไปครับผม เมื่อเราได้วัตถุดิบครบแล้วนะครับเราก็ไปเข้าครัวกันเลยดีกว่าครับไปครับผม
คนอิตาเลียน
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการรีวิวการทำอาหารของผมในวันนี้ ก็อาจจะดูยุ่งยากและแบบสกปรกไปนิดนึงนะครับก็ ถ้าทุกคนไม่อยากลำบากอะไรเหมือนผมนี้ครับแนะนำให้ไปที่ครับ 7-Eleven ครับนี่ครับง่ายๆเพียง1นาทีแล้วก็จะสามารถได้อะไรกินแบบง่ายๆเลยทีเดียว 7 Fresh อร่อยสไตล์อิตาเลียนครับผม ก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับถ้ามีโอกาสเราคงจะได้เจอกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ